แล้วเราก็ถ่ายแล้วเนาะทำไมไม่รีบถ่ายอ่ะ
ดูของแต่เนี่ยดูหมอเบลเลอร์เลยนึกว่าหมอเป็นเอ๊ะเอ๊ะ ถ่ายให้ครบเลย
วิอะไรติดขากูอ่ะ
นะ ไม่จะเก็บแล้วนะถ่ายยัง
ยังไม่ได้ถ่าย เครื่องพ่อนี่ใช่เครื่องหนู หนึ่งสองสามกูถ่ายนะ มีฟุกนั่งบนนั้นด้วย อุ้ยหนูไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพเอาใหม่ ถ่ายแล้ว
ก็ดูไง
แล้วเขาก็เห็นหัวแม่ด้วยนะ เขาเห็นหัวแม่ด้วย
ก็ไม่ได้ดูที่นอน ถ่ายที่นอน นี่ก็ เสร็จแล้วใช่ไหม นี่ก็ แต่ดูก่อนแต่ก็เอาขึ้นไป ได้แล้ว เดี๋ยวไม่เอาลงก็ เดี๋ยวถ่ายหมดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อือฮึ
แล้วครบแล้วเนี่ย
หนูเพิ่งจะมากดหยุดเมื่อกี้แป๊บนึง
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ก็ฮะ
แค่นี้เหรอ
หนูยังไม่ได้ถ่ายตอนแม่เปิดออกแม่ ยังไม่ได้ตัดตรงนี้เลย
ถ่ายตอนเปิดออกด้วยสิ
อ้าว
ไม่รู้
นี่ไง
ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้ก็ได้ตรงที่แม่ตัดจะได้ไม่นานมันนานเกินไป หนึ่งสองสาม
นี่เยอะๆลงมาก่อนลงมา
เฮ้ยแม่ทับรถน้อง
เอาดีของกูก็แค่นี้แหละ
ไม่ร้อนรถไม่ร้อนร้อนรถ
เอาออกก็ได้แค่นั้นแหละ ได้ไหม
แข็งป๊อกเลยแข็งมากเลย
ดูสิ
แข็งมาก
ดูแล้วก็แม่นี่